สวัสดีครับทุกคน เช้านี้พ่อบอกว่าถ้าตื่นเช้ามา ตื่นเช้าๆมามันจะมีหมอก แต่ว่า มาวันนี้หมอกไม่ค่อยมีเลย แต่ว่าก็บรรยากาศดีมาก สวยมากเลย ท้องไร่ท้องนา โอเค ก็ดีอยู่นะ เนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวให้อาหารปลา
ให้ไหม
ไปไม่หาเลย
เนี่ย ก่อนปีใหม่ตัวเองก็พากันมากินปลา มาหว่านปลา
ตัวใหญ่สำเร็จ
ปลา ใหญ่2 ตัวโลละมั้ง2 ตัว 3 ตัวโล
คือมีแต่ปลาหมูนี่แต่ปลาแม่
มันก็ เขาไม่ได้อันนี้มันเด๋ไม่ได้ตอนไม่ได้นั้น
ปลาอื่นมันบ่เห็นขึ้นมากินไหม
ปลานิล ปลานิลกับปลาทับทิมอ่ะ
แม่ก็ว่าเอาช้อนมาใส่เอาช้อนมาตักดีๆเนาะ